ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำมีไร ร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปราน เลิศรสบรันดีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์พรัน ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆทีอย่าเกรงใจเลยไอ้เกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฟันน้ำพรอ่อนล้มชมดาวก็เปิด มาเล้ามาลมสมใจทุกคืนอารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาพ่อเล่าหยิบยื่น ท่านสุนทรผู้ชิดบุราทัศน์หยัดยืนอย่าขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย แดดลมลมแผ่วเรามาชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวัดดีรำไรล้อมดวงเลือไทยสหายสุรา อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาพ่อเราหยิบยื่นท่านสุนทรผู้ชิดบุราทัศน์หยัดยืนอย่าขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัยแดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ กีตาร์ช้อนชาม น้ำเราไปสู่คาวัดดีลำไหลล้อมดวงเลือดไทยสหายสุรา ครับขอบคุณครับสำหรับแขกที่มีเกียรติเมื่อกี้โอนค่าตั๋วเครื่องบินมาให้ผมนะครับเมื่อกี้ สองหมื่นห้าพัน นะครับขอบคุณครับสำหรับพวกผมที่จะให้ผมลงไปเล่นที่ภาคใต้นะครับ